สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ พร้อมกิจการขนส่ง อยู่ติดถนนพุทธมณฑลสายสาม ซึ่งราคาตลาดของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ แต่เราไม่ได้ขาย เราขายเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ช่วงซอยทวีวัฒนา กาญจนาภิเษกยี่สิบสี่ นะครับ เป็นแปลงมุมติดถนนสองด้าน ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ทั้งหมดก็คือ สี่ ไร่กับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ด้านที่ติดถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับ จะมีหน้ากว้างคือ เจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ ส่วนด้านที่ติดถนนทวีวัฒนา กาญจนาภิเษกยี่สิบสี่ จะมีหน้ากว้างคือ หนึ่งร้อยสาม เมตร ราคาตลาดนะครับของที่ดินที่มีพื้นที่ใกล้เคียงขนาดนี้นะครับ จะอยู่ประมาณตารางวาละ หนึ่งแสน นะครับ ซึ่งถ้าคูณออกมาก็คืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ ส่วนค่าก่อสร้างทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านนะครับ เมื่อรวมกับราคาที่ดิน ราคาตลาดก็ควรอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ แต่เราไม่ได้ขายราคานี้นะครับ เราขายเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นนะครับสำหรับรายได้จากค่าเช่าในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ทางเจ้าของได้ปรับราคาลงมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีรายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้าแสน บาทนะครับ ซึ่งก่อนสถานการณ์โควิดนะครับที่ผ่านมาเจ้าของเคยมีรายได้จากค่าเช่าเนี่ยเฉลี่ยเดือนละประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านบาทเลยนะครับถ้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือท่านใดสนใจที่จะฝากขายบ้านที่ดินและอสังหาในเขตกรุงเทพและปริมณฑลสามารถติดต่อตามเบอร์ที่เห็นด้านบนได้เลยนะครับ ถ้าชอบอกชอบใจของคลิปวิดีโอนี้ของเรารบกวนช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทรัพย์ราคาถูกๆของเราในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ